สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับทำไมเวลาเราหาบข้าวเราต้องส่ายเอว ก็คนแก่คนเฒ่าบอกเวลาส่ายเอวเนี่ยน้ำหนักมันจะได้เบา ไม่อย่าง ข้าวหนัก10 กิโลถ้าเราส่ายเอวมันจะลดลง8 กิโลงั้นเหรอ นั่นสินะ ทำไมต้องส่ายเอวด้วยครับ นี่คือนาข้าวอินทรีย์ปลอดสารพิษสารเคมีที่ผมทำเอาไว้ ผมวานเพื่อนบ้านมาช่วยกันเกี่ยวที่เรียกว่าการลงแขกนะครับ หลังจากนั้นผมก็เลี้ยงข้าว มีความสัมพันธ์กับคนในครอบครัว กับคนในชุมชนด้วย หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จผมก็ปล่อยเอาไว้เป็นเวลา 3 วันเพื่อที่จะตากข้าวให้มันแห้ง พอข้าวแห้งเสร็จนะครับ ผมก็มามัดข้าวด้วยวิธีการแบบนี้ครับ ผมใช้ตอกมัดข้าว บางท่านอาจจะบอกว่าเทคโนโลยีการเกษตรใหม่ๆเข้ามาทำไมปฏิเสธเทคโนโลยีเหล่านั้น แล้วก็มาใช้ชีวิตแบบนี้แบบดั้งเดิม ผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ปฏิเสธเทคโนโลยีใหม่ เนื่องจากที่นาของผมมีน้อย ผมจึงทำแบบนี้และผมอยากจะอนุรักษ์วัฒนธรรมเก่าๆแบบเดิมของชาวนาอีสานไทยเอาไว้ด้วยนะครับและพอผมมัดเสร็จผมก็เอามัดข้าวที่ผมมัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เสียบเข้าไป ที่ไม้คันเหลา ไม้คันเหลาเนี่ยผมทำมาจากไม้ไผ่แล้วก็แหลมที่ปลายให้มันแหลมๆเพื่อที่จะเสียบมัดข้าว ผมเสียบมัดข้าวเข้าไปข้างละ 7-8 มัด เพราะว่าข้าวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนักนะครับ แล้วก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญ ผมจะต้องทำให้มัน balance กันนะครับ ระหว่างสองข้างข้างหน้ากับข้างหลังเนี่ยให้น้ำหนักมันเท่ากันเนี่ยแบบนี้ครับ คราวนี้ก็มาถึงคำถามที่ว่าเวลาเราหาบข้าวเนี่ยทำไมต้องเดินส่ายเอวด้วย <laughs> คนแก่คนเฒ่าบอกเล่ากล่าวต่อๆกันมาเพื่อที่จะสอนลูกหลาน ว่าเวลาหาบข้าวเนี่ยให้ส่ายเอวด้วย หนักจะได้กลายเป็นเบา ผมลองดูเลยครับ นี่ดูเลยครับ ดูท่าทางของผมครับ เอ้ย <laughs> เดินส่ายเอวด้วย โอ้โห ผมเนี่ยมองซ้ายมองขวาเลยครับ มีคนหรือเปล่ากลัวว่าคนอื่นจะเห็นครับ อายเขาแต่จริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะเบานะครับ นี่มาถึงแล้ว <laughs> เบาเลยเมื่อวางลง ผมว่าด้วยจังหวะด้วยการ balance และด้วยแรงโน้มถ่วงนะครับ ที่ถ่วงไปถ่วงมาทำให้เราเบาขึ้นนั่นเองครับ เชื่อผู้หลักผู้ใหญ่ ผมว่าดีที่สุดครับ นาที่ผมทำเนี่ยเป็นนาเกษตรอินทรีย์นะครับ ปลอดสารพิษสารเคมี 100% และผมทำแบบดั้งเดิมเป็นประเพณีของชาวนาอีสานไทยนั่นเองล่ะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้ และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ